ตามกำลัง และมาเออหน้า ได้เหรียญมันดังดี
เดี๋ยวรอแล้วเดี๋ยว
นะ
เดี๋ยวจะอันพ่อทอมเพนะ
จ้ะเออจ้ะ ที่จริงถ้าเป็นก็ได้ก็โอนเข้าบัญชีวัดเลยครับแล้วก็ห้าปอนวัดครับถ้าเอาตังโซนที่พระเจ้าที่ประกาศเป็นแพมพงแพมเพิร์พระเจ้าหายไปแกล้งแล้ว อ่า
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวกันเดี๋ยวกำลังรถกัน
ผมบอกเพื่อโรงพยาบาล อ๋อครับมือหนึ่งมือหนึ่งครับ
เอาเดี๋ยวบัตรอารมณ์ด้วยค่ะ
โอเค อ่าห้าปอนที่จังวุธาปจายโนจัตตาโนธรรมาวัฏันติอายุวันวะอภิวาทนาสีลิสะนิจังวุธาปจายโนจัตตาโนธรรมาวัฏันติสามปี ตามกำลังศรัทธาเออ ตามกำลังศรัทธามีที่หอมเจ้า นี่มาอย่างลูกนะ อ๋ออ่า อ่าเดี๋ยวเขามาอยู่หน้ากันนะครับเนาะ ภาวะอภิวาทนาสีลิสะนิจังวุธาปจายโนจัตตา โรงพยาบาล โรงพยาบาลเอ้า เจ้าห้องหลังที่เหมือนตามกำลังศรัทธาเนี่ย อ่านี่ครับปั่นปอนทีเดียว อ่า ตามตามกำลังศรัทธานะ เดี๋ยวปั่นทีเดียวนะครับเนาะบาทวันละหนึ่งบาทตามกำลังศรัทธา ที่ชื่อโรงพยาบาลนี่นะเนาะ เออเนี่ยเขาได้เส้นตั้งใหม่แล้วครับ ทะลุมาเนี่ย นะครับนะครับหานะครับผม อ่าเดี๋ยวให้เรียน สามารถ เอาข้างที่หัวนี้ อ่าโยมโยมเออนั่นแหละ พุทโธอยู่เก้าพระเจ้าอยู่หัวพระเจ้า ทาปจายโนจัตตาโนธรรมาวัฏันติอายุวันโนสุขังพระลังเอาหายเวลบัน พุทโธ สังพุทธมังสังฆังสนัง พยะกิเลสจังไรเคาะกับ อ้าว อ่ะ ต่อต้อย เจ้าที่ยิงนะโอ้ง่าย เอออยู่ห้องคุณจ้าอยู่เรียงเพียน แล้วก็เอาไข่ใส่แหม แต่เจ้าบินบินบาทจะเป็นป้าครับหมา
เอา
เดี๋ยวนั่งให้ก็ได้เจ้าดิ เอามาเลยนั่งหาชัดๆเดี๋ยวนี้ขออนุญาตส่งส่งทำข่าวตัวมานี่นะ มานั่งกันนะ
สาวบาทเจ้าก็เจ้า
โอ้สองบาทก็เอา ตามกำลังตามกำลัง อ่าให้มานั่งแค่เดียว นะครับให้ครับแล้วรอบสามปีเอ๊ะ
สามปี
สามปีว่าสี่ปีอภิวาทนาสีลิสะนิจังวุธาปจายโนจัตตาโนธรรมาวัฏภวะอภิวาทนาสีลิสะนิจังวุธาปจายโนจัตตาโนธรรมาวัฏันติอายุวันโนสุขังภะลัง